ชมแมตช์ที่ 2 การแข่งขันฟุตบอล 7 คนรุ่นอายุไม่เกิน 10 ปีนะครับ การ Thai Youth League Season 2 ครับ 2025 ระหว่าง GDB อุบลครับชุดเสือฟ้าแล้วก็เจอกับห้วยขยุงครับมาในชุดขาวดำ
เดี๋ยวจะไป
ครับ ได้ครับ แล้วครับ EQ โยนมาครับลูกนี้ แต่รุ่นพี่ก็เตะพร้อมกันครับไม่รู้จะเอาสนามไหนครับ เอาคุณครับโอ้ผู้ตัดสินบอกว่าเป็นลูกฟาวล์ครับ เป็นลูกฟรีคิกของห้วยขยุงครับ
กระโดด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 
ยิงไกลโค้งๆลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ
เอาไหม
นำก่อนครับ
เอาไหมเอาไหมไหม
ผู้เล่นหมายเลข6ครับยิงประตูให้กับห้วยขยุงขึ้นนำ GDB อุบลครับ
พยายามสังขารก็เลย
ก็เป็น ประตูค่อนข้างใหญ่ครับ คิวครับจะยิง
ใจเย็นใจเย็น ไปทำ ทัน
อีกสนามครับที่เจอกับราชันครับ
พร้อมลงมาพร้อมต่ำเลยพร้อม
15 นาทีคุณ15 นาทีใส่ให้สุด
เซตบอลกันสั้นๆครับ GDB
พร้อมตัวนี้พร้อมตัวนี้พร้อม ทุกคนดิ ไปเอาลูกเดียว ดีปันดีเอาอย่างนั้นแหละปันทำอย่างนั้นแหละ
GDB อุบลครับ อีโน่ เจ็ดเลี้ยงบอลมา
ตัวเดียวตัวเดียวเลย
ครับหลบไปได้หนึ่งหลบไปได้สองครับ
ตามไป ตาม พร้อมคู่ประกบพร้อม
ต้นกล้าสาดยาวขึ้นมา ก็ยังไม่ทันครับ
ชินยาวเลยชินสูงเลยโด่งเลย
ช่วงบ่ายๆครับแดดเริ่มออกแล้วนะครับเมื่อเช้าฝนตกมาค่อนข้างหนักเลย
ไปคุณไปคุณ ไป
พร้อมตามไปเลยพร้อมอย่าหลุดนะ
แล้วครับประคอนหลบมาได้ครับโอ้โหลูกบอลมันกระโดนครับ
หัวมันจะดอก
control ค่อนข้างลำบากครับ
ตามมาพร้อมตามมาอย่าให้หลุดพร้อม
ต้นกล้าแล้วครับหาเลี้ยงบอลมา จะใส่ขวาไม่ใส่พลิกซ้าย โอ้โหยังไม่
ไม่เข้าบอลเลย
ตามซ้ำก็ยังไม่ได้ครับ แต่เมื่อกี้ถ้าสับขวาได้ก็มีโอกาสนะครับ
ขอเที่ยวก็ได้เดี๋ยวมันจะบ่หุ่มเจ้า
สู้กันต่อครับ GDB วน
ระวังระวัง
ครับ
มาคุณ เงยหน้าหน่อยต้นกล้าเอ้ย
ไปพร้อมไป
จีโน่ยังสกัดไว้ได้
ตามมาตามมาตามมา
โดนยาวๆขึ้นมาให้ครับอีคิว
มาคุณมา
โดนสกัดครับถ้าคุณ
ไปแม่
ตาคุณเลี้ยงไปก่อน
นี่ลุกเร็ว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 ตามมาเลย
กะงาแล้วครับลูกนี้
โอ้ยปันเนี่ยไปยุดแนวนั่นดิจ๋าดอกเร็วไหม
อีคิวซัดลูกนี้โอ้โหยัง
ไอ้ปันจะหยุดบอลอย่างนั้นดิเตะทิ้งไปเลย
ไม่ตรงกรอบครับ
เอาหน่อยคุณเอาหน่อยคุณเอาหน่อย
15 นาทีเท่านั้นนะครับ
ตั้งใจเตะเชียน
เก็บเอาตรงกลางอ่ะ มาคุณ
ก่อนปั๊มบอล กล้าเลี้ยงมา
ตามคู่ประกบเรา
มาคุณออกมา
เพชรเลยพอเพชรเลยดี ดีพร้อมดี
ในทุกๆวันเรามอบโอกาสดีๆให้ กับผู้คนมากมาย และผู้คนอีกนับไม่ถ้วน
ไปไปไป
ก็พร้อมที่จะให้เรา
ไป
ก่อนเลี้ยงบอลมาให้กับ EQ เอาละครับ
ส่งประกอบที่ดี
EQ ได้ง้างไหมง้างลูกนี้โอ้เรียบร้อยครับโอ้ ใครยิงครับโอ้เป็นฟาวคอนครับ EQ เปิดมาโล่งๆนะครับตีเสมอนะครับ1-1ครับ
ด้วยทีมทันตแพทย์ที่ใส่ใจ เข้าใจในทุกความต้องการ
ครับ GDB ครับตามตีเสมอได้แล้วครับ
คิวกระโดดคิวกระโดดนะ
เปลี่ยนทุกประสบการณ์การทันต
กระโดดกระโดด
ให้กลายเป็นความเพลิดเพลินที่คุณ
15 นาทีเท่านั้นนะครับเอาละครับโอ้โหจีโน่ครับรับบอลได้อยู่หมัดมากเลยครับ
ทุกรอยยิ้มที่สดใสให้คุณ
ออกมาคุณออกมาคุณออกมา
ต้นกล้าครับ
แล้ววันนี้
ส่งไปให้ฟาคอนฟาคอนแตะ
อยู่บนถนนชยางกูลก่อนถึงแยกแม่น้ำแดง
บอลยังไม่นิ่งครับโดนสกัดมา ต้นกล้าครับยังมาช่วยไว้ได้ครับ
092
โยนมาให้กับแฮติก
9123
แฮติก แถให้ครับโอ้ยังไม่ถึงเจ้าคุณครับน้ำหนักบอลมันขาดไปนิดนึงครับ
ยอดีเตะกวาดไปเลย
ฟันดีชีวิตดี
ขึ้นหลังขึ้นหลังขึ้นหลัง
ที่ ฟอร์ฟันอุบลราชธานีคลินิกทันตกรรม
ไม่เห็นแล้วครับตอนนี้ เจ้าเขตยังเลี้ยงอยู่โอ้โหลีลาเหลือไร
พิสิทธิ์ ดำเนินกิจการด้านอสังหาริมทรัพย์รวมผู้บริหารที่มีประสบการณ์มากกว่า
เจ้าคุณ
20 ปี และให้กำลังมืออาชีพที่มีความเชี่ยวชาญในการดูแลเป็น
เตะยอดีปัน
ต่อเนื่องโดยทั้งหมดนี้เพื่อความพอใจลูกค้า
ขอลูกเดียวคิวขอลูกเดียว
ดำเนินการร่างหมอ
ไปไป
สร้างบ้านและที่ของคุณเองหรือจะหาที่ดินที่
อาทิตย์ยิงเลยลูกนี้โอ้โห บอลยังไม่ถึงเจ้าคุณครับ เขตยิง คุณซัดโอ้เรียบร้อย ออกข้างครับเป็นลูก
แค่อย่างเงียบและ
ทุ่มของโกลเด้นบอยครับ
ของอุปสรรคถึงประตูทางเข้าออกของกองบิน
ใจเย็นต้นกล้าใจเย็น
089 848
ฟอลคอนนี่ไม่ค่อยฟิตเท่าไหร่นะครับ
954 พิสิทธิ์ก่อสร้างสุขสีรอยยิ้มของท่านคืองานของ
เก็บบอลกันอยู่ครับบอลมันค่อนข้างกระดอนครับ
มาร่วมกันรับพบ
จับเตะเลยเชียนพอรออยู่นี่
โอ้ถ้าอีกสนามหนึ่งพี่นำไปครับโอ้โห จีโน่ยังรับไม่ได้ครับ ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของเราเอาไอ้คิว โอ้ แม่บอลกำลังจะไหลเข้าประตูครับ
คุณออกมาดิคุณ
อุบลแดนเด่น
ผู้รักษาประตูยังมาเซฟไว้ได้นะครับด้วยเท้าเมื่อกี้ อีกสนามหนึ่งครับพี่น่าจะนำไปแล้วครับU12
ครับคู่ต่อไปสนามที่1ครับU10 ปีเกแฟนยูไนเต็ดกับโรงเรียนบ้านเปือยครับ
เจ้าขุนส่งมาครับอีคิวอีคิวโอ้ยแหมกองหลังยังมาสกัดไม่ได้ครับ
บ้านเปือย
ปาคอน
มาที่สนามเลยครับ
บอลอยู่ที่ปาคอนปาคอนหลอกทีหนึ่ง หวนตัวกลับมาแล้วก็หลอกกลับไปอีกทีหนึ่งครับโอ้ยมาแล้วครับส่งให้อีคิวอีคิวมาสั่งนัดยิงเลยโอ้โหแม่ เอาแล้วครับ ยิงโอ้โห นำไปแล้วครับ2-1ครับผม
สนามที่2
ผู้เล่นหมายเลข10ครับน้องฟาคอนครับ
30กับ
แม่บอลก็ยิงไป
มาที่สนามนะครับ
2 ประตูแล้วครับวันนี้ GDB พลิกกลับมาขึ้นนำห้วยขยุงไปนะครับ
กระโดด
อีกสนามหนึ่งครับรุ่นพี่ GDB อุบลครับเสื้อแดงก็ น่าจะกำลังนำอยู่ครับ1-0ตอนนี้ไม่ใช่เสื้อแดงนะครับตอนนี้เสื้อดำนะครับ เอานะครับที่อีกสนามหนึ่งครับเจอกับลาซันครับ
ไม่เกิน 13 ปี
วิ่งเลยครับผม
ต้องระวังนะครับประตูค่อนข้างใหญ่มากนะครับยิงก็หายังติดครับ
ความยาวมาที่กองรายการ
ผู้รักษา
สนามที่3ครับรุ่นอายุไม่เกิน 13 ปีครับพัฒนาฟุตบอลเด็กคำเขื่อนแก้วพบกับเบบี้บอยบุญยืนครับความยาวมาที่สนามนะครับ
ขอโทษกันครับ ไทยยูทลีกซีซั่น2ครับ ต้องระวังนะครับประตูค่อนข้างใหญ่ครับ โยนโอ้โห
ไปหนึ่งลูกหนึ่งลูกยิงได้หนึ่งลูก
ลูกสลับครับเป็นประตูตีเสมอครับโอ้โหเพิ่งขึ้นนำเมื่อกี้นะครับ ไม่เป็นไรครับสู้ใหม่ครับ GDB
แฮตทริกดิ
อีกคิวครับ
เรียบร้อย
โอ้ยแม่ ยังเสมอกันอยู่ครับ 2-2 ครับ หาอีคิว
เช่น
ผู้รักษาประตูยังไวครับ
คุณออกมาคุณออกมาข้างนอกพี่คุณออกมา
แทงมาครับแฮตทริก แทงไหมครับเจ้าคุณเจ้าคุณ เจ้าคุณนะโอ้โหยังปัดไม่ได้ครับแม่
ลิดตำแหน่งนั้นลิด
ตัดเต็มข้อครับลูกนี้ ผู้เล่นหมายเลข6ครับเจ้าคุณ
ประกบตัวเลยตอนนี้ประกบตัวเลยชิดเขาเลยตามเขาเลย
แม่ ยังเป็นลูกเตะมุมของ GDB ครับ
ประกบตัวตามเลยอย่าให้ห่าง
พอดลงไปซอยเดี๋ยวพอดลงซอยซอยนั่นน่ะ
ประกบเลย ดูตัวประกบเราวิ่งไปไหนตามไปด้วย
คุณโยนมาลูกนี้โอ้โห
ไปทำ
คุณยังมาช่วยกันไม่ได้ครับ
นี่เลย
แหมหลอกทีนึงครับโอ้ ส่งให้เพื่อนอีคิวกระดกบอลขึ้นมาแหม่ ต้นกล้า
ไปเลย อะไรใหญ่กว่าใหญ่กว่าไม่กลัว
ส่งมาครับโอ้ลูกนี้
แบกหนึ่ง
ยังเสมอกันอยู่2-2นะครับเวลาก็เหลือไม่มากแล้วนะครับ
คุณสแกนหลัง
เตเชียหลุดมาวิ่งเข้าหาบอลเลย
เสาแรกคุณเสาแรกอ่ะ มา
แล้วครับ EQ แต่ได้สวนกลับนะครับ GDB UBON GDB UBON
มาคุณ ไปคุณไป
ยังได้บอลอยู่ ส่งมาให้ทิกแหม ลูกนี้ยิงครับ แหม ต้นกล้าซัดด้วยซ้ายโอ้โหลูกมันค่อนข้างจะเบาครับ
ไอ้ตก สวย
เหลือเวลาอีกประมาณ2 นาทีครับ
เฮ้ยทางบูไม่เปลี่ยนด้วย
คุณออกมารับบอลก่อนคุณ
ถอยมาถอยมารีบตัวตำแหน่งนี้ พร้อมรอวิ่ง
คุณ ชิดก็ทำไมอ่ะน่ะ
กาจะโยนยาวแล้วครับ โยนยาวๆมาให้ครับ
ไม่เกิน12 ปีครับม่วง 30กับห้วยขยุงครับ
เอาละครับ
อีกครั้งหนึ่งครับรุ่นอายุไม่เกิน12 ปีครับสนามที่2ครับ ม่วง30กับห้วยขยุงครับ มาที่สนามด่วนครับ
แตะซ้าย
สนามที่3ครับรุ่นอายุไม่เกิน13 ปีครับพัฒนาฟุตบอลเด็กคำเขื่อนแก้วกับเบบี้บอยลินมูลครับมาที่สนามด่วนครับ
ดีดีดี
อีกครั้งหนึ่งครับรุ่นอายุไม่เกิน13 ปีครับสนามที่3พัฒนาฟุตบอลเด็กคำเขื่อนแก้ว พบกับเบบี้บอยลินมูลครับมาที่สนามด่วนครับ
ไปเลยไปเลยใหญ่กว่าใหญ่กว่าก่อนคุณออกมาก่อนคุณอย่าหุบเข้าไปใกล้เขา
เฮ้ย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  เกือบครับเกือบครับ
ใหญ่ตกเพชรสวย
ดักเลยดักเลย เล่นบอลทำจังหวะแรก
สนามที่1ครับเจฟันยูไนเต็ดกับโรงเรียนบ้านเกลือครับพร้อมแล้วมาที่สนามเลยครับ
ไปคุณไปคุณ
บอลเก็บได้ ดีไป
เดี๋ยวไปเลยใหญ่กว่า
ตั้งไว้ไง
โอ้โหครับลูกนี้เกือบโดนครับ โอ้ แม่เกือบโดน3-2ครับ GDB อุบล
คุณหลังคุณ ไป เบียด มาคุณที่นี่ ไป
มาแล้วครับเสมอกันครับ2-2ครับแบ่งเป็นคนละ1คะแนนครับ ผมจะไปอีกสนามหนึ่งแล้วนะครับ ตามมานะครับท่านผู้ชม นี่เป็นรุ่นพี่นะครับ สกอร์ไม่รู้ครับ รุ่นพี่ U12 ของ Golden Boy บนครับ แต่ก็มีคนไลฟ์สดอยู่นะครับของราชันแล้วก็ โอ้ยครับไปอีกมุมหนึ่งแล้วกันครับ ยิงโอเอเทน เรียบร้อยครับ สกอร์เท่าไหร่ไม่รู้ครับน่าจะชนะ หรือเปล่าครับดูอาการก่อน น่าจะชนะครับ โอเคครับสวัสดีท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ